สวัสดีค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ออกอีกแล้วหน้าฮ้อนมาได้ก็ได้ใส่ยากาค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าสิพาพี่น้องมาติดตามไปเบิ่งดอกไม้งามงามเห็นสวยๆงามละอดบ่ได้พี่น้องเอามาเอาบ่แม่นหม่องเก่าเด้คนละหม่องค่ะพี่น้องตามมาตามมา นี่ค่ะพี่น้อง หอมหอม อันนี้ก็เป็นต้นผลไม้เด้ค่ะพี่น้องดอกผลไม้เบิ่งแลงามคัก เป็นดอกไม้คักพุ่นน่ะงามเบิดต้นเต็มต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ อดได้จังไดทำใจบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ต้องมาถ่ายให้ได้ซั่นดอกว่ายาจ๋าว่า อดบ่ได้ก็ต้องมาถ่าย มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ ได้โซนชื่นชมนำกันสวยงามค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่แม่นต้นผักเกษตรบ่ค่ะพี่น้อง แม่นต้นผักเกษตรบ่ นี่ค่ะ แม่นบ่แม่นต้นผักเกษตรบ่ค่ะพี่น้อง นี่แม่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่พี่น้องแม่นบ่ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเสียไปให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปถ่ายสิไปให้เบิ่งเนาะพี่น้องสิไปถามพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แมว แมวเจ้าซื้อว่าแมวติล่ะเจ้าคือมาไล่คือเสือเด้เอาอยากเข้ามาหาแล้วบัดนี้เอาไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเจ้าซื้อว่าแมวติ ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งน้องแมวน่าฮักบ่ ไปแล้วสิขึ้นไปหาพ่อใหญ่เด้บัดนี้ ค่ะไปแล้วไปแล้วไล่คือเสือบ่พี่น้องว่า นั่น ไล่คือเสือบ่ ไปน้องแมวน้องแมวค่ะนั่น แมว แมวเห็นพ่อใหญ่ นั่นพี่น้อง แมว เอาน้องแมวมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องไล่คือเสือแท้น้องแมว ค่ะ ผลเพิ่นย่างไปหาพ่อใหญ่ แมวบ่ย้านคนเลยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่แมวคันมาหาคนก็ต้องย่างหะย่างสีค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นว่าแมวมันเอาพยาธิออกจากคนตะพี่น้อง ก็ย่างมามาหะมาสีเฮา เอาพยาธิออกจากคนค่ะ เห็นบ่นั่นหยอกกับพ่อใหญ่ นั่นแมวข่อยชื่อว่าแมวนั่นมาอีกแล้ว มาหามาสีอีกแล้วนั่นพี่น้องขนาดเฮาบ่แม่นเจ้าของเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นน่าฮักบ่ฮักอยู่น้องหมาน้องแมวแต่ว่าอยู่นี่เลี้ยงบ่ได้เพราะว่าบ้านมันหลังน้อยเนาะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ เอามาตามมาเบิ่งนำกันจ้ะสฟีน นี่คันหน้าร้อนมากกับผักก็มีแต่ผักอันนั้นปรุงอันนี้ปรุงเนาะพี่น้องเนาะนี่ยอดสะเดานี่ ต้นสะเดาพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นใหญ่งามคักพุ่นน่ะยอดขาวพี่น้องสะเดายอดขาวนี่ ยอดขาวนี่มันบ่ค่อยขมคือยอดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือสะเดาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หงส์ค่ะพี่น้องหงส์ สงสัยมันมีไข่มั้งนี่มีรัง เดี๋ยวบ่ละหูเสือว่าดมบ่ละเอกกันแล้ว ดมหอเอกกันแล้ว อันพี่น้องมีหงส์สองตัวค่ะพี่น้อง
De har bara, de har ägg, de ligger.
อ๋อ พ่อใหญ่ว่าหรือเขามีไข่หรือเขามีลูกว่าสั่นพ่อใหญ่ว่า พี่น้องมันก็ซูมมาใกล้ๆเนาะ ซูมมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน โอ้ยลมค่ะพี่น้องลมคักลมแน่ค่ะ เอายายจ๋าตอนแลงๆยายจ๋าพาพี่น้องมาเบิ่งมาเลาะมาเที่ยวมาส้มน้ำ มื้ออื่นก็สิได้กลับแล้วค่ะพี่น้องส่งน้องสาว พ่อใหญ่เพิ่นกลับเบิดทุกคนแล้วค่ะ ป้ายายจ๋าสิพาไปเบิ่งบ่อนใดอีกก็ตามกันมาค่ะ ค่ะพากันย่างนำก้อนหินค่ะพี่น้อง ย่างนำก้อนหินขึ้นมาเบิ่งมาชมเบิ่งว่าหม้องนี้สถานที่นี้มันเป็นจั่งใด ก็เลยพากันมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตามกันมาอู้ยฟ้า ฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแหล่แหล่ หอมดอกแค งามคำคาม ค่ะพี่น้อง ฟ้าสวยเนาะค่ะเนาะ ฟ้าสวยงามค่ะ นี่ค่ะเห็นน้องเพิ่นเก็บน้องเพิ่นว่าผักตำนิน นี่แม่นบ่แม่นผักตำนินสวีเดนแม่นบ่คะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นน้องเพิ่นเก็บเพิ่นวางสั่นละนี่ นี่แม่นบ่คะนี่ เดี๋ยวสิไปเพิ่นเบิ่งเนาะ ยายจ๋าก็บ่เคยกินดอกว่าผักตำนินสวีเดน <coughs> นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าก็ไปปลูกเป็นดอกไม้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่พุ่นน่ะยอดมันยอดใหญ่ๆตัว เขาเจ้าก็ไปปลูกไว้ข้างหัวเขาเจ้าอยู่ นี่เนาะ นี่ ยอดมัน เห็นน้องเพิ่นเก็บอยู่เดนมาร์กไหมคะพี่น้อง นี่ <coughs> แต่ยายจ๋าบ่เคยกินดอกสิเก็บไปถามเพิ่นเบิ่ง นี่ว่าแม่นบ่ นี่ยอดใหญ่ๆค่ะพี่น้อง แม่นบ่สันเด้ นี่ยายจ๋าสิเอาไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะ <coughs> นี่ค่ะพี่น้อง แต่แม่นยอดผักตำนินมันก็มีหม่องพอได้เก็บอยู่ได้ล่ะเนาะพี่น้องเพราะอยู่สวีเดนยายจ๋าก็เห็นอยู่หลายหม่องอยู่ คันแม่นอีหลีเนาะ ค่ะ อ่ะพาพี่น้องสิพาตามไปเบิ่งอีกว่าจะไปพ้ออันใดอีกเนาะค่ะเนาะ ตามกันมาค่ะ กะดอกไม้ถึงสิดอกน้อยเพิ่นก็สวยงามค่ะพี่น้อง ขาวบริสุทธิ์ค่ะ สวยงามคักแล้ว จักเป็นหยังพี่น้อง คันเห็นดอกไม้ก็มักมัก งามคักเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยๆ แต่เพิ่นก็มีชีวิตชีวาคือกัน คือผู้น้อยผู้ใหญ่คือกันล่ะค่ะพี่น้อง มักหลาย มีชีวิตชีวาค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาติดตามชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ